Not a worry, but uh, when you in charge of uh, helping the people, you have to believe that they're still alive, they're still okay, and every day, every single minute, you spend all of your energy to help them.
หากพูดชื่อนายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร หลายคนอาจจะยังนึกไม่ออกว่าเป็นใคร แต่หากพูดว่าผู้ว่าหมูป่า เชื่อว่าหลายคนคงจะจดจำได้ จากภารกิจค้นหาและกู้ภัยถ้ำหลวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งในภารกิจสุดหินที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลก นายณรงค์ศักดิ์เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยแปด เป็นคนอำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา บิดามารดาคือนายประสานและนางนวลจันทร์โอสถธนากร บิดาของนายณรงค์ศักดิ์เคยเป็นทหารเสนารักษ์ประจำค่ายจักรพงษ์จังหวัดปราจีนบุรี ก่อนจะมาเปิดร้านขายยาในกรุงเทพมหานคร การที่บิดาเป็นอดีตทหาร แม้จะดุบ้าง แต่ก็ทำให้นายณรงค์ศักดิ์ได้รับการปลูกฝังเรื่องความมีระเบียบวินัยและใฝ่ดีในด้านการศึกษานายณรงค์ศักดิ์เข้าเรียนในโรงเรียนเซนหลุยส์ฉะเชิงเทราถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า และสำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาวิศวกรรมโยธาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมไปถึงปริญญาโทในสาขาวิชาภูมิศาสตร์และการสำรวจจากมหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตทในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเส้นทางชีวิตตลอดหลายปีในการเข้ารับราชการของนายณรงค์ศักดิ์ได้ผ่านการทำงานมาหลากหลายรูปแบบหลากหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจราชการของกระทรวงมหาดไทยที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมสำรวจกรมที่ดินผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีทำแผนที่กรมที่ดินผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลแผนที่กรมที่ดินกรรมการในคณะกรรมการบริหารเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกระทรวงมหาดไทยและตำแหน่งอื่นๆอีกมากมาย จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นายณรงค์ศักดิ์ได้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ซึ่งปีถัดไปนี้เองที่ทำให้ชายคนนี้ได้เป็นที่รู้จักในนามผู้ว่าหมูป่าจากภารกิจกู้ภัยทีมหมูป่าอะคาเดมี่ทั้ง สิบสาม ชีวิตถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนในฐานะของผู้ว่าที่ยืนหยัดอยู่เคียงข้างบัญชาการและติดตามภารกิจนี้อย่างใกล้ชิดจนกลายเป็นที่จดจำของใครหลายๆคนหลังจากนั้นนายณรงค์ศักดิ์ยังดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการในอีกหลายจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ซึ่งดำรงตำแหน่งจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต ตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง นายณรงค์ศักดิ์ได้ฝากผลงานอันเป็นที่จดจำไว้หลายอย่างด้วยกัน โดยเฉพาะการไม่ยอมเซ็นอนุมัติโครงการก่อสร้างอนุสาวรีย์ช้างคู่บารมีพญาเม็งราย เนื่องจากรุกล้ำพื้นที่แม่น้ำและเป็นโครงการที่ส่อทุจริต เปิดศูนย์ประสานงานรับคนลำปางกลับบ้านสำหรับคนที่ติดโควิด สิบเก้า แล้วยังไม่มีเตียงรักษา หรืออยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นหนึ่งในคณะกรรมการศูนย์บูรณาการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จนหลายคนกล่าวขานว่าท่านมีภาวะผู้นำและเทคนิคการบริหารในภาวะวิกฤตได้อย่างดี นายณรงค์ศักดิ์เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่หลายสัปดาห์ด้วยโรคมะเร็ง จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที นายณรงค์ศักดิ์ได้เสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลศิริราช ขณะที่อีกสองวันจะเป็นวันครบรอบ ห้า ปี ปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยถ้ำหลวงในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน คงเหลือไว้เพียงตำนานผู้ว่าหมูป่า ผู้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้เราได้จดจำต่อไป
กำลังใจจากพี่น้องประชาชนคนทั้งโลกนะครับที่ให้กำลังใจกับพวกเราวันนี้เราทำภารกิจสำเร็จเป็นไปไม่ได้ที่เราจะประสบความสำเร็จถ้าพี่น้องไม่มีกำลังใจให้เรานะครับเพราะฉะนั้นขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่มีกำลังใจให้กับทีมของเรามาตลอดสิบวันนะครับส่วนรายละเอียดขอเดี๋ยวคุยกันตอนเช้านะครับนะครับในรายละเอียดเพิ่มเติมไม่มีคำถามนะครับขออนุญาตจริงๆครับกราบขอบพระคุณทุกคนครับ
สำนักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว ทูเดย์ Make Tomorrow Today.